อ่ะแล้วก็ในช่วงเทศกาลปีใหม่ที่ผ่านมาเมื่อที่บอกแล้วว่าตำรวจเขาก็คุมเข้มกันเลยนะคะโดยตำรวจภูธรจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะได้มีการคุมเข้มสัญจรปลอดภัยนะคะช่วงที่ประชาชนเดินทางกลับภูมิลำเนาก็ว่างที่จะให้อุบัติเหตุลดให้เหลือน้อยที่สุดนี่แหละค่ะ
ครับ
พลตำรวจตรีสุวัสดิ์สุขซี่ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะท่านลงพื้นที่สถานีตำรวจภูธรบ้านนาซ่านไปตรวจเยี่ยมแล้วก็ติดตามมาตรการความปลอดภัยและก็ลดอุบัติเหตุในช่วงเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ค่ะโดยมีพันตำรวจเอกวรวิทย์เจริญสุภพลนะคะผู้อำนวยการสถานีตำรวจภูธรบ้านนาซ่านให้การต้อนรับพร้อมกับสรุปผลการปฏิบัติในห่วงที่ผ่านมาโดยเฉพาะการตั้งจุดตรวจจุดสกัดเพื่อจะว่างลดอุบัติเหตุและก็เป็นการประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนได้รับทราบถึงมาตรการความปลอดภัยต่างๆค่ะ
นะครับผู้กำกับให้การต้อนรับนะครับจากนั้นเนี่ยผู้การเองก็ลงพื้นที่ เยี่ยมจุดบริการประชาชนบ้านคลองปลานะครับโดยเป็นการปฏิบัติงานรองเจ้าหน้าที่ตำรวจฝ่ายปกครองผู้นำท้องที่ท้องถิ่นในการให้บริการประชาชนผู้การเองแกก็บอกว่าในห่วงที่ผ่านมานะครับเกิดอุบัติเหตุเนี่ยประมาณยี่สิบกว่าครั้งนะอันนี้เล็กๆนะครับน้องยอม
ค่ะ
เสียชีวิตสามคนนะครับในตอนนั้นตอนนี้ก็เพิ่มเลยแล้วครับก็ส่วนใหญ่ก็มาจากรถเครื่องนะลมเองแกนาท่านนี่รถเครื่องลมเองครับก็ส่งเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบประเมินเหตุการณ์แล้วนะครับนะแล้วก็เน้นย้ำนะครับเวลาที่เหลือวันนี้วันหนึ่งใช่ไหมพี่น้องเดินทางกลับอย่างปลอดภัยกับรอยของเส้นท่านผู้การกันเลยครับ
อืม
เราก็มีความเป็นห่วงตอนที่ช่วงท้ายหมายว่าช่วงวันที่สี่ที่ห้านะครับบางพี่น้องประชาชนบางท่านอาจจะเดินทางกลับบ้านนะครับซึ่งเราก็อยากจะฝากเปลี่ยนพันในเรื่องของการเดินทางตรงนี้นะครับว่าเรื่องของการเตรียมความพร้อม นะครับสามเรื่องนะครับเรื่องแรกคือการเตรียมความพร้อมเรื่องสุขภาพของนะครับสุขภาพร่างกายของผู้ขับขับขี่นะครับขอให้ท่านระมัดระวังนะครับก่อนจะเดินทางกลับบ้านระยะทางเนี่ยท่านอย่าดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์หรือเลี่ยงได้ก็เลี่ยงนะครับในเรื่องของการพักผ่อนให้เพียงพอการศึกษากฎระเบียบวินัยต่างๆจราจรว่ามีเส้นทางเป็นยังไงบ้างนะครับสองคือการเตรียมความพร้อมในเรื่องของยานพาหนะของท่านเองว่าตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างนะครับเบรกใช้การได้หรือไม่สภาพรถเป็นอย่างไรนะครับ เตรียมพร้อมที่สามคือวางแผนการเดินทางนะครับว่าที่ท่านจะเดินทางไปนี้ใช้เวลานานเท่าไหร่แค่ไหนอย่างไรเส้นทางเป็นอย่างไรบ้างนะครับในเรื่องของอาจจะมีการหยุดพักเป็นช่วงๆนะครับเพื่อป้องกันการง่วงผมเชื่อว่าถ้าเราสามารถดำเนินการได้อย่างนี้ปัญหาอุบัติเหตุก็จะไม่เกิดขึ้นท่านก็จะขับขี่ปลอดภัยไม่มีปัญหาครับ